นี่น้ำอันนี้ด้วยนะ น้ำกระเจี๊ยบ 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 น้ำกระเจี๊ยบชุ่มคำชุ่มคอชุ่มคอ ย่าฝึกกินกาแฟดำอยู่ กาแฟดำ อเมริกาโนอเมริกาโนอเมริกาโน no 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 มีลมพัดเย็นๆน่ะ น้องพีทน้องพาเปีย เจ๊ปุ๊ก มีลมพัดเย็นๆนะตึกนี้ตึกของซีพี ตึกซีพีเส้นนี้คือถนนคอนแวนต์ แล้วนี่คือปาร์คสีลมเป็นห้างใหม่นะจ๊ะ ห้างใหม่บรรยากาศดี ฝนเหมือนจะตกนะ ฟ้ายังไม่มืดมาก แต่เมื่อคืนเหมือนจะตกนิดนึง ตกนิดนึงแล้วก็หยุดไป ขอบคุณน้องพีชจ้า นี่กิน กาโนอากาโนกาโนกาโน ได้อันนี้มา กระเจี๊ยบว้าวกระเจี๊ยบแดงแจ๊ดเลย กระเจี๊ยบแดงแจ๊ดเลย แล้วก็ได้อันนี้ลูกปลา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 ไร้ก้าง นี่ปลาไร้ก้าง แล้วก็มีอันนี้ค่ะนำเสนอ แก้วมังกร แก้วมังกรก็แก้วมังกร ขอบคุณค่ะน้องพีช ขอบคุณค่ะเปีย สีลมจ้ะสีลมสีลม สีลมมีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะสตรีทฟู้ด แค่ถุงนี้20 บาท แก้วมังกรปอกเสร็จแล้วนะ แบบนี้สำเร็จพร้อมทาน20 บาท อันนี้1 ขีด 50 บาท1 ขีด 50 บาท อันนี้ไม้ละ12 บาท ลูกชิ้น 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 มีลูกชิ้นหมูด้วย ลูกชิ้นหมูด้วยลูกชิ้นหมูล้วน ชิ้นหมูล้วน แล้วก็มีแต่ร้านเขาขายเนื้อด้วยนะ จ้าขอบคุณนะทักทายไก่น้อยมาด้วยเหรอลูกโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับไก่น้อยนี่ อ่ะโนโนของเราโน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  อเมริกาโนอเมริกาโนอเมริกาโนอยากกินโนโน แล้วก็น้ำกระเจี๊ยบน้ำกระเจี๊ยบขวดบุบซะแล้วแม่เออมันร้อนลูกมันร้อนนี่ ช่วงนี้มันร้อนแต่ว่าวันนี้มีลมนะวันนี้มีลม ลมพัดเย็นลมพัดเย็นสบายสบาย นี่พัดเย็นสบาย พอได้ไหมพอได้ไหม <laughs> กินข้าวแล้วนะเนี่ยกินข้าวแล้วลูกชิ้นไหนลูกชิ้นออกมาสิลูก ลูกชิ้นมาโชว์โฉมหน่อยสิลูกมาเรียกแขกหน่อยสิลูก <laughs> เออลูกชิ้นมาลูกชิ้นมาลูกชิ้นนะ มานั่งแคมปิ้งอยู่ตรงนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะไก่น้อย101มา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  มากินอาหารปิกนิก <laughs> ปิกนิกของย่า ปิกนิกของย่าอะ ถุงพลาสติกทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ my god ขอบคุณไก่น้อยด้วย ขอบคุณค่ะคุณวานีขอบคุณค่ะสวัสดีคุณวานี แก้วมังกรแก้วมังกรสีแดง ไอ้เจ้านี่ก็แดงนะเนี่ยไอ้เจ้ากระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบก็แดง <laughs> กระเจี๊ยบก็แดงอ่ะ น้ำกระเจี๊ยบ